ดูดวงชาวราศีเมษ ไปทำอะไรไว้ งูถึงตามแค้นไม่เลิก ครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งอะไรราชสีห์มานอนซบตักถ้าท่านเป็นหญิงฟังคลิปนี้อยู่เพศตรงข้ามตามติดท่านอยู่ นะครับผมงูเปรียบเสมือนอะไรครับผมเปรียบเสมือนเพศตรงข้ามนะครับตามแค้นไม่เลิกแค้นนี่คือให้โชคลาภก็ได้นะให้โทษก็ได้นะครับผมเพราะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวก่อนอื่นหมอซันแนะนำให้ท่านพบเหรียญปางสะดุ้งมารครับผมครับผมด้านซ้ายมือท่านจะมือจับที่ตักด้านขวามือท่านจะนะครับผมจับเป็นสมาธิครับผมถ้าเป็นเหรียญเก่านะครับผมทำพิธีแล้วนะจ๊ะเขาเรียกว่าบางคนก็เรียกว่าเหรียญแก้กรรม ครับผมบางคนไม่รู้นะจ๊ะเหรียญแก้กรรมก็พกติดตัวไว้ครับถามว่าแก้ได้ไหมแก้ไม่ได้หรอกแต่ว่าสิ่งต่างๆอ่ะผมเข้ามามันเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นเข้ามาไม่ได้ไงเราก็พกติดตัวไว้ตลอดเวลาครับเรื่องราวไม่ดีเข้ามาไม่ได้ขอให้สิ่งไม่ดีให้ออกหมดหมดไปสิ้นครับผมอธิษฐานแบบนี้ขอให้สิ่งไม่ดีอย่าเข้ามาก้ำกายข้าพเจ้าแล้วก็ทำบุญมากๆทำบุญให้กับเขาแล้วเราก็ดีไป ครับผมนะผมสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีทักไลน์ซันนี่สี่สองแปดเก้านะจ๊ะนะผมเหรียญเก่านะจ๊ะหมอซันหยิบสุ่มให้นะพิธีใหญ่สมัยโบราณนะผมหยิบสุ่มให้ นะผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาเปรียบเสมือนเพศตรงข้ามนั่นเองงูดำครับแต่บางคนไม่ใช่เป็นงูดำแบบนั้นนะดิครับเป็นงูดำแบบไหนครับเป็นแบบวิญญาณเก่าตั้งแต่นะครับผมอดีตชาติตามตามภพมาเคยดูละครไหมนั่นคล้ายๆอย่างนั้นลองตามภพมากี่ภพกี่ชาติงูเลื้อยก็มามอง ลูกจ๋าแม่จ๋าแฟนจ๋าไม่รู้เป็นใครอ่ะแล้วแต่ผมแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ตามติดครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาท่านไปทำอะไรไว้ด้วยบุญกุศลวาสนาแต่ว่าดวงนี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกร เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดแปลว่าอะไรไปทำดีเอาไว้แต่ว่าเขาอะตามติดช่วยเหลือท่านอยู่ แล้วผมจะชาลอตเกิดขึ้นในโมกโชคชะตาบุญกุศลวาสนามุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้จะเจริญรุ่งเรืองสุขสมสมหวังดังใจหมายขึ้นมาทันทีทันใด ฟ้าผ่าเปี้ยงเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นระวังเรื่องทะเลาะวิวาทเพราะว่าเรื่องราวเหล่านี้มันเกี่ยวพันกับอารมณ์ ครับขึ้นเร็วลงเร็วด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้นกน้อยนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาท่านจะได้รับข่าวดีแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาประเดประดังเข้ามาสู่ตัวท่านท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาเอาจิตใจที่อ่อนโยนการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาสู่ตัวท่านเพราะฉะนั้นพยายามทำจิตใจให้อ่อนโยนมากที่สุด สัมพันธ์ที่ ครับผมจิตใจที่อ่อนโยน เพราะฉะนั้นท่านไปไหนทำอะไรท่านมีเมตตากรุณามุทิตาเบกขาเทวดาเขารู้ ดวงชะตานี้จะเปิดตลอดเวลา แล้วผมด้วยเรื่องราวต่างๆตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วยด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงนาดวงชะตานี้จะได้รับโอกาสถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาเทวดาบินลงมาส่งมอบดวงแก้วมณีเอ้าคุณเอาไป ครับผมอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้าลืมดวงแก้วของคุณเอาไปสมบัติโลกมนุษย์ โชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งไฮพิเทศ ด้วยบุญกุศลวาสนาเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนามาเกิดนะครับผมไฮพิเทศสูงส่งยิ่งนัก เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรยังตกตำแหน่งพระราชาแห่งเหรียญ แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาประเดประดังเข้ามาสู่ตัวท่านท่านไปทำอะไรเขาไว้เขาถึงแค้นคุณมากเอาเงินไปเอาทองไปเอาบารมีไปเอาวาสนาไปเอาไปรวยรวยรวย เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านต้องสังเกตนะว่าดวงคุณเป็นแบบไหนชาติก่อนเป็นยังไงเป็นยังไงรู้ได้ยังไงครับเปิดดวงชะตาดูไงเปิดไพ่ดูนี่จ๊ะ ครับผมในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลประเดประดังเข้ามาสู่ตัวท่านเข้ามาประเคนเข้ามาใส่พานส่งมอบให้แล้วนี่มันเป็นของของคุณคุณรับไป ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันถ้าท่านเป็นหญิงฟังคลิปนี้อยู่ นะแปลว่าอะไรครับผมท่านพร้อมที่จะไฟ ผมอาจารย์หนูพร้อมแล้วค่ะพร้อมที่จะไฟค่ะเข้ามาเลยค่ะ ครับผมพร้อมที่จะไฟคนอื่นไม่เกี่ยวหมอซันนะ เข้ามาเลยค่ะอาจารย์ไม่ใช่อาจารย์นะเพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นชายฟังคลิปนี้อยู่จิตใจของท่านจะห้าวหาญทางหญิง ครับผมการที่ห้าวหาญทางหญิงในตำราระบุไว้มีนะห้าวหาญทางหญิงแปลว่ารวดเร็วชนะนะแล้วห้าวหาญแบบชายใช่ครับชนะสงครามแต่ว่าถ้าสิ่งต่างๆอ่ะมันเกิดขึ้นท่านต้องถือดาบตั้งขึ้นพร้อมที่จะไฟ ห้าวหาญทางหญิงแปลว่าอะไรรวดเร็วทันทีทันใดนะสยบนะครับผมเพราะฉะนั้นศัตรูจะงงไงสับสนงงงวยเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค แล้วผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลนับ The Fool บังเกิดขึ้นในโชคชะตาการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะได้รื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบ The Empress บังเกิดขึ้นในโชคชะตาเหลือกินเหลือใช้ทุ่งข้าวเหลืองอลามนะหัวใจพองโตหานคู่เกิดความแช่มชื่นท้องฟ้าสีคราม นะต้นไม้อิงหลังดวงชะตาเปิดรับทรัพย์โดยโชคเกิดความมั่นคงเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด นะพลังบวกจัดหนักจัดเต็มนะจ๊ะ แล้วด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ยังตกตำแหน่งแปดไม้เท้ามุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่าเหลียวหลังหันกลับไป ไม่สนใจเว้ยจะรวยอย่างเดียว เพราะฉะนั้นจะรวยงูดำมาก็ไม่สนข้าพเจ้าไม่สนครับผมครับถ้าเป็นอะไรมันถ้าตายตายไปนานแล้ว ผมแต่ว่าอยู่จนอายุขนาดนี้ยังไม่มีอะไรแต่ว่าเขาก็ตามอยู่เงี้ยก็แปลว่าอะไรเขามาดีเราไม่ต้องถามอาจารย์เขามาดีมาร้ายอาจารย์ ครับถ้าเป็นอะไรท่านตายไปนานแล้วถ้าจะตายอ่ะแต่มันไม่ตายไงไม่ตายแปลว่าตามไปเรื่อยๆเลยตามมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาจิตใจที่อ่อนโยนจะส่งมอบด้วยถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีท่านควรที่ต้องแกะสลักเรื่องราวต่างๆเข้ามาประเดประดังเข้ามาสู่ตัวท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีใดถึงแม้ปัญหาต่างๆจะแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารรายได้ของท่านจะสูงเป็นพิเศษ ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคแล้วผมปัญหาต่างๆเข้ามามีเจ้ากรรมนายเวรไหมมีเทวดาเป็นผู้ดลบันดาล ครับผมเพราะฉะนั้นเราทำยังไงครับเราเป็นสายมูเราทำไงครับ ก็หาเทวดาไงท่านเทวดาเจ้าขาขอนวดเทวดา เอาอกเอาใจไงเราเก่งเรื่องพวกนี้ไม่ใช่หรอ ท่านเทวดา นะช่วยหนูด้วยนะครับผมบางคนบอกสายมูไปขออะไรเทวดา อันนี้ไงครับนี่มันคือเหตุผลไงในตำแหน่งไพ่ยิปซีไง เนี่ยเจ้ากรรมนายเวรใช่ไหมอันนี้ตัวเราเนี่ยนี่คือเทวดาครับแล้วเราจะทำไง องค์พ่อช่วยลูกด้วยนะ องค์พระแม่ช่วยลูกด้วยนะนี่ครับผู้ดลบันดาลป้องกันไปออกไป ก็บอกว่าฉะนั้นสิ่งดีๆเราอยู่เป็นไงครับสายมูเราอยู่เป็นเราก็รวยเป็นไงเพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาทำไมนี่มันรวยจังเลยวะเนี่ย ก็มันอยู่เป็นไง ท่านเทวดาเจ้าขาช่วยดลบันดาลให้หนูหน่อยสิขอกันทั้งวันอ่ะเอายังเอาไปเอาถ้วยทองไปดวงแก้วมณีไปเอาสมบัติไปโลกมนุษย์โอ้โหรวยมั่งคั่งผมชวนจะไปบอกใครเรื่องจะบอกเรื่องอะไรจะบอกคนอื่นแอบรวยเงียบๆคนเดียววันนั้นสายมูก็เป็นกันอย่างนี้นะบอกไว้ก่อนนะท่านลองสังเกตดูนะอาเจ๊คนนี้รวยเอารวยเอาไม่บอกใครเลย ก้าวงวดติดคนเดียวเลยไม่บอกใครเลยพอสันก็นั่งอืมทำยังไงเนาะ เพราะฉะนั้นในโชคชะตามีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตานี้อยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวรับทรัพย์โดยโชคท่านใดจะดูดวงกับหมอซันนะครับผมถ้าบอกว่า อาจารย์หนูไม่อยากไม่ชอบพลังลบ หนูขอดูพลังบวกพลังบวกหมอซันก็จะดูจะเน้นทางทางด้านพลังบวกเพราะว่าบางคนกลัวตกตำแหน่ง judgment ตกตำแหน่งไพ่ทำแท้งเอาอย่างนี้ไม่เอาอาจารย์หนูไม่เอา ครับผมพิมพ์มาเลยอาจารย์ผมขอดูหนูหนูหนูขอดูพลังบวกสี่ร้อยบาท ครับผมหมอซันส่งคลิปให้สี่นาทีดูแต่เพราะพลังบวกวันเดือนปีเกิดนะผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นทักมานะครับซันนี่สี่สองแปดเก้า สวัสดีครับ